ถ้าจะมาทำลายป่าแล้วก็ ไม่ปล่อยไว้แน่ ท่านผู้พิทักษ์ป่าผู้นี้จะคอยปกป้องผืนป่าและแมกไม้
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับคุกกี้รสลูกสนนะครับ น้องนะครับเป็นสายระเบิดแนวหน้านะครับ skill ของน้องนะครับน้องนะครับจะขี่โกเลมต้นไม้นะครับแล้วก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับให้แก่เพื่อนร่วมทีมนะครับที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับถึง 2 ตัว จะเพิ่มเป้าหมายการฟื้นฟูนะครับไปที่คุกกี้ก่อนนะครับแล้วก็จะเพิ่มให้ตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็จะมี skill นะครับโยนระเบิดลูกสนนะครับไปยังคุกกี้ที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับทำให้เกิดการ stun นะครับระเบิดนะครับจะสร้างความเสียหายบริเวณรอบๆด้วยนะครับ ในกรณีที่มี debuff น้ำแข็งนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับโจมตีโดนระเบิดนะครับ จะมอบความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ skill ของน้องก็ประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ skill ของน้องลูกสนนะครับ เมื่อเราอัพเลเวล 70 นะครับความเสียหายระเบิดนะครับประมาณ 135%นะครับความเสียหายบริเวณรอบๆนะครับ ประมาณ 225%นะครับ ความเสียหายเพิ่มเติมก็ประมาณนี้นะครับ การจัดท็อปปิ้งนะครับให้น้องใส่ลดความเสียหายล้วนครับอบลงลดความเสียหายนะครับเพราะน้องเป็นตัวยืนแนวหน้านะครับ รับ damage ไปเต็มๆนะหรือใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับ
A few moments later.
เดี๋ยวลองเอาน้องลูกสนนะครับมา test ลงด่านดูนะครับ เดี๋ยวลองเอาด่านยากๆหน่อยนะครับด่าน 14-1 หมื่นนะครับ เอาน้องแกะนะครับ combo กับโซเบนะครับโซเบจะได้โล่ด้วยนะครับ ส่วนตัวลูกสนนะครับจะยืนแนวหน้านะครับคู่กับมันม่วงนะครับ skill ของลูกสนนะครับจากการอธิบายนะครับจะโยนลูกสนนะครับทำให้เกิดการ stun นะครับแล้วก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ ให้แก่ตัวเองนะครับ แล้วก็ให้แก่เพื่อนด้วยนะครับระเบิดของน้องเป็น mini stun นะครับ น่าจะลงด่านได้ดีนะครับ ต่อไปจะไป test ลง arena ดูนะครับ
A few moments later.
เดี๋ยวเอาน้องมาครับมา test กับทีมมันม่วงดูนะครับ น้องนะครับจะมาแทนตำแหน่งของมันม่วงนะครับ อันนี้เป็นทีมทดสอบนะครับท็อปปิ้งอะไรก็ยังไม่ลงตัวนะครับ เจอกับทีมมันม่วงด้วยกันนะครับ ฝั่งเขาจะเป็นสมบัตินะครับ น่าจะเอามาล้าง buff โชเบนะครับ ถ้าเราใส่โชเบในทีมนะครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับจะได้เปรียบนะครับ แต่ว่าถ้าทีมเราไม่มีโชเบนะ ฝั่งเราจะได้เปรียบนะครับ แต่ฝั่งผมนะครับจะเอาน้องลูกสนแทนมันม่วงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ปกตินะครับจะใช้มันม่วงนะครับแทนนะครับ skill ของน้องลูกสนนะครับจะโยนระเบิดนะครับไปยังคุกกี้นะครับที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับ น้องนะครับจะฮิวคุกกี้ฝั่งเราด้วยนะครับที่มีพลังโจมตีสูงสุด 2 ตัวด้วยนะครับ ฝั่งเขามีครีมค็อกเต็ดด้วยนะครับเนี่ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย น้องลูกสนยังยืนไหวนะครับ โอเคทีมนี้น่าจะเข้าท่าดีนะครับ ลดความเสียหายครับแนะนำให้ใส่เยอะกว่านี้นะครับ ประมาณ 46%ขึ้นไปนะของผมใส่มาน้อยไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดู damage นะครับ Damage ประมาณ1ล้านนะครับเป็นตัวแนวหน้าแล้วก็เป็นสายระเบิดนะครับมันก็แปลกๆอยู่นะครับ
3 hours later.
ส่วนการตีบอสนะครับผมจะเปลี่ยนท็อปปิ้งของน้องนะครับนิดหน่อยนะให้น้องใส่โจมตีล้วนนะครับตำแหน่งของน้องนะครับมาแทนคุกกี้หน้าหมึกนะครับ เดี๋ยวมาดู damage เฉลี่ยโดยรวมของน้องกันนะครับสำหรับการตีบอสชะเอมนะครับ ได้มาประมาณ78ล้าน damage นะครับ damage ของน้องนะครับประมาณ10ล้าน damage นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ